อยากจะถอดชื่อคนใดคนหนึ่งออกจากบัญชีกู้บ้านทำยังไงนะคะ บัญชีกู้บ้านเนี่ยปกติมันมีอยู่ สอง คนใช่ไหมคะ หรือว่า สาม คนนะคะ ก็ถ้า ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะถอดชื่อคนใดคนหนึ่งออกนะคะ แสดงว่าคนที่อยู่ในสัญญานะคะ จะต้องตรวจเครดิตบูโร จะต้องตรวจรายได้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อดูว่าเราจะสามารถอยู่คนเดียวหรืออยู่ใน สอง คน เพราะมันสูงสุด สาม คนนะคะ สามารถอยู่คนเดียวในบัญชีนี้ได้หรือเปล่า แปลว่ารายได้เราจะต้องครอบคลุมทั้งหมดนะคะ สมมติว่าเรามีหนี้คงเหลืออยู่ที่ประมาณ สอง ล้าน เราคนเดียวนะคะ รายได้เราคนเดียวนะคะ จะต้องครอบคลุมหนี้นี้ก่อน ถ้าไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถถอดอีกคนออกจากสัญญาได้ ที่สำคัญเลยและเป็นปัญหามากเลยคือ เขาคนนั้นนะคะ คนคนนั้นเนี่ยจะต้องมาเซ็นสัญญากับเรานะคะ ต่อหน้าเจ้าหน้าที่พนักงาน เราจะไม่สามารถแบบฉันอยากจะเอา บี ออกจากสัญญาของฉัน ฉันจะเซ็นออกได้เลย ไม่ได้นะคะ เราจะต้องให้เขายินยอมด้วยต่อหน้าเจ้าพนักงาน และเราจะต้องอยู่ในสัญญาโดยการที่รายได้ของเรากู้ได้ด้วย ถ้าใครมีสถานะแบบนี้นะคะ สามารถไปปรึกษาเจ้าหน้าที่ที่ธนาคารเดิมสาขาเดิมของเราก่อนได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากทำแล้วครบสัญญา สาม ปีแล้วอยากจะรีไฟแนนซ์ก็สามารถทำได้ไปปรึกษาธนาคารใหม่ได้ก่อนเลยนะคะ ให้เขาตรวจเครดิตบูโรเราตรวจรายได้เราก่อนว่าเราจะไปไหวไหมนะคะ อย่างเช่นเรามีหนี้สองล้านอะรายได้ก็ควรจะประมาณสัก หนึ่งหมื่น ขึ้นไป รายได้สุทธิที่หลังจากลบหนี้แล้วนะคะ ควรจะมีอย่างน้อย หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ ประมาณนี้โอเค แต่ยังไงก็ตามเอาเอกสารไปยื่นให้กับสินเชื่อดูก่อนได้นะคะ